เปิดตัวแล้ว realme C63 ให้กล้อง 50 ล้านพิกเซล พร้อมแบต 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ล่าสุดทาง realme ประเทศ Indonesia ก็ได้เปิดตัว realme C63 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.74 นิ้ว ความละเอียด 720 คูณ 1,600 พิกเซล เป็นแบบ IPS LCD 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล Unisoc T612 GPU เป็น Mali G57 มีแรมให้เลือก6 GB กับ8 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 128 GB กับ 256 GB รองรับ micro SD card บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย realme UI 5.0 ให้กล้องหลัง 2 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.8 และเลนส์ AI ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.0 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ มีพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ สมาร์ทโฟน realme C63 ที่ Indonesia มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม6 GB รอม 118 GB มีราคาอยู่ที่ 1,999,000 รูเปีย หรือประมาณ 4,500 บาท และรุ่นแรม8 GB รอม 118 GB มีราคาอยู่ที่ 2,299,000 รูเปีย หรือประมาณ 5,200 บาท โดยจะวางจำหน่ายที่ Indonesia ตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ